งั้นเวลากิเลสเกิดให้รู้ทันไว้ให้เห็นมันไว้มันกลัวการเห็น ถ้าเราไม่เห็นมันมันก็บงการ ความคิดคำพูดการกระทำ แล้วมันก็พอกพูนมากกว่าเก่า มันเติบโตได้นะกิเลส กุศลก็เติบโตได้ กิเลสมันโตไวกว่ามันเหมือนวัชพืช วัชพืชมันโตเร็ว ไม่ได้ตั้งใจเลี้ยงมันซะหน่อยมันโตเอาโตเอา ต้นไม้ดีๆนะโตยาก ต้องดูแลมาก กุศลนี่เหมือนกัน จะพัฒนามันขึ้นมาต้องดูแลมาก ทำไมเป็นอย่างนั้นเพราะพื้นฐานพวกเรานะอกุศลมันเยอะ นี่อกุศลมากๆนะจะพัฒนาให้เป็นกุศลแหมมันลำบาก แต่ถ้าเราเคยฝึกฝนมาหลายภพหลายชาติ กุศลมีกำลังกล้าการทำกุศลให้พัฒนาขึ้นไปนะ ไม่ลำบาก ให้ทำชั่วลำบากสร้างกิเลสนั้นลำบาก เราไม่ต้องเข้าข้างตัวเองนะเราวัดใจตัวเอง ว่าเวลาเราจะทำชั่วลำบากไหม ถ้าทำได้หน้าตาเฉยนะแสดงว่าโอ้โหพื้นฐาน ย่ำแย่ ถ้าจะทำชั่วแล้วรู้สึกลำบาก แสดงว่าพื้นฐานเราดี จิตเรามีกำลังของกุศลอยู่เยอะ พระเจ้าถึงบอกนะ คนดีทำดีง่ายทำชั่วยากนะคนชั่วทำดียาก ทำชั่วง่าย เราวัดตัวเราเองไม่ต้องให้ใครมาวัดหรอก เวลาเราจะทำความดีอะไรสักอย่างเนี่ยยากไหม อย่างจะตื่น มาวัดมาฟังธรรมอะไรเงี้ยยากไหม หรือมีความสุขที่ได้ทำความดี ต้องทรมานมากเคี่ยวเข็นมากกว่าจะเลื้อยขึ้นมาได้ นี่วัดใจตัวเองไปเลย เวลามีปัญหาอะไรเกิดขึ้น ทะเลาะกับใครสักคนหนึ่งเนี่ย อาฆาตเจ็บแค้น นานไหม หรือวางได้เร็ว ถ้าจิตใจเป็นกุศลนะโกรธเขาแป๊บๆเห็นความโกรธผุดขึ้นมา แค่เห็นนะมันก็ไปแล้วกิเลสมันแพ้การเห็น หรือโกรธใครสักคนนะ หลายปี คิดจะเอาชนะคิดจะเอาคืนให้ได้ ผูกใจเจ็บพยาบาท ละความพยาบาทก็ละไม่ไหวยาก เนี่ยแสดงว่าจิตมันคุ้นเคย กับกิเลส นี่เราไม่ต้องเข้าข้างตัวเองหรอกนะแล้วก็ไม่ต้องไปประกาศหรอก เราวัดใจตัวเองจริงๆเลย ทำดียากหรือทำชั่วยาก ถ้าเรารู้สึกว่าทำดีอย่างยากนะก็ต้องอดทนนะ ดูจิตดูใจของเราไปเห็นด้วยกิเลส เป็นตัวบั่นทอนความดีเรามันแทรกเข้ามาเมื่อไหร่รู้ทันรู้ทันไป กิเลสมันจะอ่อนกำลังลง